ถ้าวันนี้ทุกคนกลับมาเชื่อมโยงตัวเอง กลับมาซาบซึ้งร่างกายนี้ ได้นะ แล้วทุกคนจะเจอ ปัญญาของตัวเอง ปัญญาญาณอะ intuition อะกลับมาคุยกับตัวเอง กลับมาบอกรักร่างกาย ทุกคนรู้ไหม หัวใจดวงเนี้ย ทั้งร่างกายอะ หัวใจอะ มันเต้นมาตั้งแต่เราอยู่ในท้องแม่ เต้นตั้งแต่3อาทิตย์แรกนะ วันนี้มันยังเต้นอยู่ไหม แล้วมันเต้นทำไมรู้ไหม มันยังทำหน้าที่ที่ให้ทุกคนในห้องเนี้ยได้ออกไปสร้างชีวิตตัวเอง อันนี้ทุกคนเก็ตไหม มันเต้นเพื่อให้ทุกคนน่ะได้ออกไปใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการ แต่วันนี้แค่จะชวนทุกคนน่ะ บอกรักหัวใจดวงนี้ได้ไหม ถ้าเราบอกว่า เอาเธอหัวใจอ่ะเต้นมานานแล้วพักบ้าง เขาพักไหม เขาไม่พัก เพราะฉะนั้นร่างเนี้ยมันมหัศจรรย์มากนะทุกคน องค์ความรู้อยู่ในนี้หมดเลย แต่ทุกคนยังหาไม่เจอ ทุกคนน่ะวิ่งหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วิ่งออกไป ที่มาพูดในตรงเนี้ยไม่ได้แบบว่าไม่ให้ได้ลบหลู่หรือว่าไม่ให้นับถือ แต่เพียงจะบอกทุกคนว่าจริงๆแล้วคนที่ศักดิ์สิทธิ์มากอะคือตัวทุกคนเองนะ ทุกคนลองนั่งเนี่ยไอ้นี่นั่งไอ้นั่งฟังอยู่เนี่ยรู้ไหมว่ามันกำลังทำงานให้ทุกคนอยู่ไอ้ร่างเนี่ยหัวใจเนี่ย มันกำลังเต้นให้ทุกคนอยู่นะ ตาเนี่ย เคยซาบซึ้งเขาไหมอ่ะ เฮ้ยทำได้ยังไงเราเห็นสีเขียวสีแดงอ่ะ ลองทุกคนลองนึกถึงว่าวันใดวันหนึ่งเราลืมตาขึ้นมาแล้วเรามองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ ชีวิตเราจะเป็นยังไง แต่ถ้าวันนี้แม้แต่ตาเนี่ยไอ้ร่างกายที่ได้มาฟรีอ่ะถ้าทุกคนไม่ซาบซึ้งบุญคุณไม่ได้แบบสำนึกรู้คุณน่ะ ทุกคนจะมองไม่เห็นอะไรเลย ทุกคนก็จะมองแต่ว่าพระเกจิอาจารย์นั้นดังวัดนั้นดังสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้ดี เนี่ยเอาจิตออกไปอีกแล้วทั้งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยที่กำลังทำงานให้เราแบบ ตลอด24ชั่วโมงเนี่ยตลอดไม่รู้กี่40 30 40 50 ปีอ่ะ เขายังไม่หยุดทำงานเลยถ้าร่างกายนี้ทุกคนยังไม่สามารถที่จะขอบคุณเขาได้ สำนึกรู้คุณเขาได้ โลกภายนอกยากบอกเลย ทุกคนจะเหนื่อย ทุกคนจะเหนื่อย แล้วเหนื่อยอยู่แล้วทุกวันนี้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยพอแล้วหรือยังถ้าเหนื่อยแล้วกลับมาบ้าน เขายังรอทุกคนอยู่ร่างเนี้ยเขายังรอทุกคนที่ให้ทุกคนแบบ กลับมานึกถึงเขา